ตำรวจท่องเที่ยวรวบชาวอิสราเอลใช้แบงก์ดอลลาร์ปลอม ตระเวนแลกเงินจริงตามตู้แลกเงินในเมืองพัทยา ตามนโยบายของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวให้หน่วยงานในสังกัดออกกวาดล้างจับกุมอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวในพื้นที่รับผิดชอบโดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากจนกระทั่งล่าสุดวันนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะตำรวจท่องเที่ยวได้รับแจ้งจากร้านรับแลกเงิน ที ที Exchange ภายในซอยบัวขาวค่ะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลนำธนบัตร ห้าสิบ ดอลลาร์ซึ่งเป็นธนบัตรปลอมจำนวน ยี่สิบสี่ ใบมาแลกที่ร้านโดยคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะตำรวจจึงทำการเข้าตรวจสอบทันทีนะคะจากการตรวจสอบพบนายรามีอายัชอายุ ห้าสิบหก ปี สัญชาติอิสราเอลรับว่าเป็นผู้นำธนบัตรดังกล่าวเนี่ยมาแลกที่ร้านจริงตำรวจจึงได้เชิญตัวมาที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวพัทยานะคะโดยมีนางสาวนวพรตะราศีพนักงานร้านแลกเงิน ที ที Exchange เป็นผู้ตรวจสอบและยืนยันว่าธนบัตรทั้งหมดเป็นของปลอมค่ะซึ่งมีจุดสังเกตที่ลักษณะผิวสัมผัสของธนบัตรปลอมมีความลื่นกว่าและเมื่อพลิกเอียงธนบัตรส่วนที่เป็นสีทองของตัวเลข ห้าสิบ เนี่ยก็ไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยนะคะตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งธนบัตรอันตนได้มาโดยรู้ว่าเป็นของปลอมพร้อมด้วยของกลางเป็นธนบัตรสกุลดอลลาร์ฉบับละ ห้าสิบ ดอลลาร์ ยี่สิบสี่ ฉบับเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทโดยมิสเตอร์รามีอ้างว่าตนได้รับมาจากประเทศอิสราเอลก่อนนำมาแลกค่ะตำรวจจึงนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นะคือเขาเว้นเป็นช่วงอ่ะเหมือนเหมือนเขาเว้นเป็นช่วงเหมือนให้รู้ว่าเฮ้ยกูก่อแล้วกูหายทิ้งไปแล้วตลอดนี่สิบเก้ามันก็เว้นยี่สิบนะไหมสิบเก้าเว้นยี่สิบยี่สิบเอ็ดมายี่สิบสองมันตั้งใจ ครับ เราต้องการรูปแบบไหนก่อนหรือจะ
เล่าพฤติการเนี่ย
อ๋อพฤติการก็คือนักท่องเที่ยว ชาวอิสราเอลนะครับก็ได้ นำเงินซึ่งซึ่งเขาอ้างว่า เขาเขาไม่ทราบว่ามันปลอมแต่จริงๆแล้วอ่ะ ด้วยด้วยพฤติกรรมทั่วไปเนี่ยคนทั่วไปมองทั่วไปก็พอเราเรา คนทั่วไปก็เห็นแล้วว่ามันน่าจะปลอมแล้วเขาเอาเงินเนี่ยเขาเอาเงินปลอมผสมกับเงินจริงเงินปลอมเนี่ยจำนวน เอ่อ
หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยดอลลาร์นะครับแล้วผสมกับเงินจริงมาแลกที่ร้านของ อ่าอ่า ซี ที Exchange นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายซึ่งซึ่งร้านเนี่ยก็มีความชำนาญในการ ในการดูธนบัตรอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มแรกและประกอบกับทางกองบัญชาการมีนโยบายว่า ชาวต่างชาติเนี่ยเคกลุ่มต่างชาติที่มาท่องเที่ยวแล้วเป็นกลุ่มที่ดีเราดูแลอย่างเต็มที่ดูแลความปลอดภัยแต่ ชาวต่างชาติที่แฝงตัวมากระทำผิดแบบนี้ เราก็จะต้องปราบปรามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มั่นใจได้เลยว่าคนดีมาเที่ยวคุณปลอดภัยแน่นอนแต่ถ้าคุณจะมาอาศัยไทยในการกระทำความผิดหรือมาหาผลประโยชน์จากเมืองไทยก็คือทางนี้ทางตำรวจท่องเที่ยวทางนโยบายของท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านท่านเร่งรัดเต็มที่ นะครับก็
ธนบัตรจริงนะครับ จุดสังเกตที่หนึ่งนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการร้านค้าประชาชนทั่วไปนะครับ เลขห้าสิบตรงนี้นะครับ
จอ
อืม
ขอ
ขออนุญาตขออนุญาตปรับเป็นจอดีกว่านะครับเพราะว่า
ตอนนี้ใส่จอเลย แล้วก็ไฟ
นะครับธนบัตรจริงนะครับจุดที่หนึ่งนะครับเลขห้าสิบนะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามันจะเป็นสีทองถ้าเราเอียงนิดนึงนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ จุดที่สองนะครับ เราส่องดูกับแสงสว่างนะครับมันจะขึ้นลายน้ำเป็นรูปที่อยู่คล้ายกับที่อยู่ด้านหน้าของธนบัตรนะครับ จุดที่สามเมื่อเราส่องกับแสงสว่างมันจะเป็นแถบ ปลอมแปลงนะครับเป็นเลขห้าสิบ ยู เอส เอนะครับเป็นเส้น
จะเป็นเส้นเป็นเส้นตรงนี้ ครับ
ถ้าเป็นธนบัตรจริงมันจะคมชัดนะครับมองเห็นชัดเจนด้วยตาเปล่า
ส่วนฝั่งนี้ปลอมมันจะจางๆ
จุดที่สี่นะครับจะเป็นตาสัญลักษณ์ธนาคารกลางสหรัฐมันจะพิมพ์ด้วยหมึกมันจะคมชัดนะครับถ้าเป็นของปลอมมันจะเบลอเบลอไม่ชัดนะครับ
อันนี้ของจริงอันนี้นี่ปลอมเบอร์เบอร์
อ่าใช่ครับอันนี้เป็นของปลอมครับครับดอลลาร์สหรัฐครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการที่ทำอาชีพ
ส่วนมากจะเป็นธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยครับที่ปลอมเพราะว่ามันจะมีมูลค่าสูง
มัน
ไม่มีไม่มีเลยแผ่น
ตอนสามทุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่สองทุ่มเดี๋ยวเราให้หลบเลี่ยงการตรวจสอบเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังให้ดูทุกใบนะครับอันตรายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าพัทยาหรือเมืองท่องเที่ยวเนี่ย ทองปลอมก็เริ่มระบาดโดยที่ใบจำนำธนบัตรธนบัตรปลอมมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็ต้องต้องต้องระวังตัวเองด้วยถ้าไปแล้วเจอแล้วมีปัญหาอะไรนะครับก็ให้แจ้งมาที่เรานะครับเรา
ไอไอใบจริงเก็บแล้วใช่ไหมครับ
เก็บเก็บมาแล้วดิ
แบบนี้พอพอเราพลิกขึ้นมานิดนึงนะครับ
อืม
มันจะเห็นเป็นสีเขียว
อืม
แต่ว่าที่เป็นธนบัตรปลอมแบบนี้ครับพอพลิกขึ้นมาแล้วมันจะไม่เป็นสีเขียวแต่ยังแต่อันนี้ของจริงจะเป็นสีสีเขียว
เอาดำออกดำ
แล้วก็ลายน้ำ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัส ผิวสัมผัสแตกต่างกันลองจับดูก็ได้ครับ
ต่างเลยมันเหมือนกระดาษเลย
ลองจับดู
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน